สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์วันนี้ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องกฎแรงดึงดูดในแบบที่เข้าใจง่ายมาก จากบทสนทนาของ Rhonda Byrne ผู้สร้าง The Secret กับ Lewis Howes จากรายการ School of Greatness วันนี้เราจะไม่พูดแบบลึกลับเกินไป ไม่พูดแบบต้องเชื่อแบบงมงาย แต่จะดึงแก่นที่ใช้งานได้จริง เอาไปทำในชีวิตได้ โดยเฉพาะเรื่องเงิน งาน ความรัก ความสุข และการออกจากความทุกข์ในใจ ตอนเริ่ม Rhonda พูดประโยคหนึ่งที่สะเทือนใจมาก ยิ่งเราไร้แรงฝืนมากเท่าไหร่ เรายิ่งดึงดูดสิ่งที่ฝันได้มากขึ้นเท่านั้น ฟังดูขัดกับสิ่งที่เราโตมากับคำว่า ต้องพยายาม ต้องกัดฟัน ต้องสู้ ต้องดิ้น ต้องเหนื่อยถึงจะได้ แต่ Rhonda ชี้ว่า ปัญหาไม่ได้อยู่ที่การลงมือทำ ปัญหาอยู่ที่แรงฝืนในใจ อยู่ที่ความรู้สึกว่า ฉันยังไม่มี ฉันยังไม่พอ ฉันต้องดิ้นเพื่อให้ได้มา เพราะถ้าไม่ดิ้น ฉันจะไม่มีวันได้ นั่นแหละคือความต้าน และความต้านคือกำแพงใหญ่ที่สุดของการดึงดูด ทีนี้เรามาเริ่มที่พื้นฐานก่อน กฎแรงดึงดูดคืออะไร Rhonda อธิบายแบบง่ายมาก มนุษย์ทุกคนคือผู้สร้าง เรากำลังสร้างชีวิตของตัวเองอยู่ตลอดเวลา ผ่านความคิด ผ่านความเชื่อ ผ่านความรู้สึก และสิ่งที่เราเชื่อจริงจะปรากฏในชีวิตเรา ถ้าเราเชื่อว่าเราไม่คู่ควร เราจะดึงดูดสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกไม่คู่ควร ถ้าเราเชื่อว่าเงินหายาก เงินจะมาแบบยาก และหายไปแบบง่าย ถ้าเราเชื่อว่าโลกมีแต่ปัญหา ชีวิตเราจะเต็มไปด้วยปัญหาที่วนซ้ำ เพราะกฎแรงดึงดูดไม่ได้ตอบสนองตามสิ่งที่เราพูดเล่น แต่มันตอบสนองตามสิ่งที่เราศรัทธาจริงในใจ แล้วอะไรคือสิ่งที่ฉุดรั้งคนส่วนใหญ่ คำตอบคือ ความคิดลบแบบวนลูป มันเหมือนโปรแกรมในคอมพิวเตอร์ และโปรแกรมนี้ส่วนใหญ่ถูกเขียนตั้งแต่เด็ก เราได้ยินคำว่า เราไม่มีเงิน เราจน เราไม่เก่ง เราทำไม่ได้ เราอย่าเพ้อฝัน เราต้องยอมรับความจริง เราต้องอยู่แบบนี้แหละ ประโยคแบบนี้เข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึก แล้วมันจะทำงานเหมือนเสียงพูดซ้ำ พอเราจะเริ่มอะไรใหม่ เสียงนี้จะดังขึ้นทันที ระวังนะ อย่าพลาดนะ อย่าหวังสูงนะ เดี๋ยวผิดหวังนะ และคนจำนวนมากคิดว่าเสียงนั้นคือฉัน แต่ Rhonda ย้ำว่า เสียงนั้นไม่ใช่ตัวเรา มันคือโปรแกรม มันคืออีโก้ มันคือความเคยชินของความกลัว แล้วเราจะหลุดจากลูปความคิดลบได้ยังไง รอนด้าให้สองเครื่องมือใหญ่ที่สุด หนึ่ง คือ ความกตัญญูรู้คุณ สอง คือ ความรัก เริ่มที่ความกตัญญูรู้คุณก่อน เพราะความกตัญญูรู้คุณเปลี่ยนคลื่นความถี่ของใจได้เร็วมาก ถ้าวันนี้ใจเราอยู่ในคลื่นขาดแคลน ให้เริ่มนับสิ่งที่เรามี เริ่มนับสิ่งที่ดี เริ่มนับสิ่งที่ยังไม่พัง เริ่มนับคนที่ยังรักเรา เริ่มนับลมหายใจที่ยังมี เริ่มนับโอกาสที่ยังอยู่ตรงหน้า ความกตัญญูรู้คุณไม่ใช่การหลอกตัวเอง แต่มันคือการพาใจกลับออกมาจากความมืด เพื่อให้เราเริ่มสร้างใหม่จากสภาวะที่ดีขึ้น
เครื่องมือที่สองคือความรัก รอนด้าบอกว่า ถ้าเรารู้สึกไม่คู่ควรให้เติมความรัก เพราะความรักละลายความไม่คู่ควร วิธีง่ายมาก เดินผ่านวันทั้งวันแล้วมองหาสิ่งที่เรารัก พูดในใจว่ารัก ฉันรักแสงแดด ฉันรักลมเย็น ฉันรักบ้านหลังนี้ ฉันรักร่างกายที่พาฉันเดินมาได้ ฉันรักคนที่ยิ้มให้ฉัน ฉันรักความหวังเล็กๆในใจ ฉันรักโอกาสใหม่ที่กำลังมา พอเราส่งความรักออกไป มันจะถูกขยาย และสะท้อนกลับมาเป็นประสบการณ์ที่ดีขึ้น ต่อไปคือแก่นสำคัญมาก เรื่องเงินและความขาดแคลน รอนด้าบอกว่า ช่วงทำ The Secret เธอหนี้หนักมาก และเติบโตมากับความเชื่อเรื่องขาดแคลน แบบที่หลายคนคุ้น เราไม่พอ เราไม่ไหว เราไม่มี เราเอาไม่อยู่ เธอบอกว่ามีช่วงหนึ่งแค่เปิดบิลก็ใจหด ตัวหด กลัว และความกลัวนั้นดึงดูดความขาดแคลนเพิ่ม แล้วเธอทำอะไร เธอฝึกให้ตัวเองรู้สึกดีกับเงินก่อน เพราะถ้าใจเราเกลียดเงิน กลัวเงิน ระแวงเงิน เราจะไม่มีวันอยู่ร่วมกับเงินอย่างสงบ หนึ่งในวิธีที่เธอทำคือทำใจให้ดีด้วยความกตัญญูรู้คุณ เปิดเพลง ทำให้ตัวเองรู้สึกดี แล้วค่อยเปิดบิล จากนั้นเธอเล่นเกมกับใจ มองบิลเหมือนเช็คที่ได้รับ พูดกับตัวเองว่า วันนี้ฉันได้รับเช็คจำนวนนี้ แล้วค่อยจัดการจ่าย จุดสำคัญไม่ใช่การหลอกตัวเลข แต่คือการฝึกสภาวะในใจ ไม่ให้ใจหด ไม่ให้ใจต้าน ไม่ให้ใจปิด อีกอย่างที่ทรงพลังมาก เธอบอกว่าถ้าอยากรู้สึกดีกับเงิน ให้ลองให้เงินออกไปอย่างตั้งใจ แม้เป็นจำนวนเล็กน้อย เธอเคยกดเงินสดออกมาจากบัตร แล้วเดินไปตามถนน ขอให้จักรวาลชี้คนที่ควรได้รับ แล้วเธอก็ให้ด้วยใจที่เปิด และหลังจากนั้นไม่นาน เงินก้อนใหญ่เข้ามาในทางที่ไม่คาดคิด ประเด็นคืออะไร เมื่อเราให้ด้วยใจที่เต็ม เรากำลังประกาศกับชีวิตว่า ฉันมีมากพอ ฉันเป็นคนมั่งคั่งในพลังงาน ฉันไว้ใจการไหลเวียน พลังงานแบบนี้ตัดวงจรขาดแคลนได้ลึกมาก ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญที่คนชอบถาม แล้วเรื่องลงมือทำล่ะ ต้องทำไหม คำตอบคือทำ แต่ทำแบบไร้แรงฝืน รอนด้าบอกว่า ไร้แรงฝืนไม่ใช่ไม่ทำอะไร ไร้แรงฝืนคือทำโดยไม่รู้สึกฝืน ทำโดยไม่รู้สึกว่ากำลังพิสูจน์ตัวเอง ทำโดยไม่รู้สึกว่ากำลังวิ่งหนีความกลัว ทำโดยไม่รู้สึกว่าฉันต้องแลกความสุขเพื่อความสำเร็จ ลูอิส ซึ่งเป็นนักกีฬาเก่าก็ยกตัวอย่าง ตอนอยู่ในโซน ตอนอยู่ใน flow ร่างกายเหมือนถูกขับเคลื่อน การเล่นดีแบบธรรมชาติ ไม่คิดมาก ไม่ฝืน ไม่เกร็ง นั่นคือไร้แรงฝืน การฝึก การซ้อม การทำงานยังมีได้ แต่พลังภายในต้องไม่เกร็ง ต้องไม่ต่อต้าน ต้องไม่จมกับความคิดว่าฉันยังไม่พอ แล้วสิ่งที่ทำให้ไร้แรงฝืนได้คืออะไร คือการเชื่อว่ามีแล้ว และการปล่อยความต้าน รอนด้าพูดเรื่องนี้ชัดมาก เวลาคนพูดว่า ฉันอยากได้ แต่ยังไม่ได้ ประโยคหลังทำลายประโยคแรกทันที เพราะจิตใต้สำนึกได้ยินคำว่า ยังไม่ได้ และจะสร้างความจริงแบบยังไม่ได้ซ้ำไปเรื่อยๆ ดังนั้น ภาษาที่ใช้กับตัวเองสำคัญ ถ้าเรากำลังอยากได้สิ่งใด เราพูดแบบนุ่มและมั่นคงได้ว่า ฉันรักที่จะมีสิ่งนี้ ฉันกำลังเปิดรับสิ่งนี้ ฉันรู้สึกขอบคุณที่สิ่งนี้กำลังมา ฉันพร้อมแล้ว แล้วหลังจากนั้นให้กลับมาดูแลสภาวะใจ ให้ใจอยู่ในความรู้สึกดี แล้วลงมือทำในแบบที่เบา อีกแก่นหนึ่งที่ลึกมาก คือการไม่ทุกข์จากใจ รอนด้าพูดตรงๆว่า ความทุกข์ส่วนใหญ่ไม่ใช่มาจากโลก แต่มาจากใจ จากความคิด จากเสียงในหัว จากการเชื่อความคิดของตัวเอง เราทุกข์เพราะคิด คิดแล้วเชื่อ เชื่อแล้วกลัว กลัวแล้วต่อต้าน ต่อต้านแล้วเครียด เครียดแล้วดึงดูดสิ่งที่ทำให้เครียดมากขึ้น วิธีออกคือการกลับมาเป็นผู้รู้ ผู้ดู ผู้ตื่น ไม่ใช่ผู้หลง เธอใช้คำว่า จงเป็นผู้ตระหนักรู้ สามคำที่พาเรากลับบ้านคือคำว่า คุณตระหนักรู้ เพราะเมื่อเราตระหนักรู้ เราจะอยู่กับปัจจุบัน และเมื่ออยู่กับปัจจุบัน อีโก้จะเบาลง ความคิดจะช้าลง ความทุกข์จะเบาลง
และเธอมีวิธีจัดการอารมณ์ลบที่น่าสนใจมาก แทนที่จะผลักอารมณ์ลบออกไป เธอกลับโอบมัน เธอจินตนาการว่าเอาแขนโอบความเศร้า โอบความกลัว โอบความเครียด แล้วดึงเข้ามาในใจด้วยความรัก เพราะสิ่งที่เราต้านจะคงอยู่ แต่สิ่งที่เรารักจะละลาย นี่ไม่ใช่การยอมจำนนต่อความลบ แต่มันคือการหยุดสงครามในใจ เพื่อให้พลังลบไม่มีที่เกาะ และมันจะค่อยๆหายไปเอง ถ้ามีคนถามว่า แล้วถ้าคนอื่นโกรธฉัน ฉันต้องทำยังไง รอนด้าบอกว่า อย่าเอามาเป็นเรื่องส่วนตัว เพราะมันไม่ใช่ตัวเขาที่แท้จริง มันคือโปรแกรมในใจของเขา มันคือความกดดันที่ถูกกดทับ แล้วหาทางระบาย แต่ในขณะเดียวกัน เราไม่จำเป็นต้องยอมให้คนเหยียบเรา เราสามารถตั้งขอบเขตได้ แต่ตั้งจากความนิ่ง ตั้งจากความเป็นกลาง ไม่ตั้งจากไฟ เพราะถ้าเราตั้งขอบเขตจากไฟ จะเกิดไฟชนไฟ แต่ถ้าตั้งขอบเขตจากความนิ่ง อีกฝ่ายจะรับได้ง่าย และสถานการณ์จะจบเร็ว ทีนี้เรามาปิดตอนด้วยแก่นสรุปที่ใช้ได้ทันทีในชีวิตประจำวัน ผมจะสรุปให้เป็นแนวทางปฏิบัติแบบง่ายมาก คุณฟังแล้วทำตามได้เลย หนึ่ง. โฟกัสสิ่งที่ต้องการ ไม่โฟกัสสิ่งที่ไม่ต้องการ ทุกครั้งที่คุณจับได้ว่ากำลังพูดว่า ไม่อยากจน ไม่อยากป่วย ไม่อยากมีหนี้ ไม่อยากโดนทิ้ง ให้หยุดแล้วเปลี่ยนเป็นภาพที่ต้องการ อยากมั่งคั่ง อยากแข็งแรง อยากมีเงินไหลลื่น อยากมีรักที่มั่นคง สอง. ฝึกความกตัญญูรู้คุณทุกวัน เช้าหรือก่อนนอนก็ได้ แค่ ห้า นาที พูดขอบคุณในใจอย่างช้าๆ อย่างจริงใจ สาม. ฝึกพลังรักทุกวัน มองหาสิ่งที่รัก พูดว่ารัก ให้ใจได้สั่นในความอบอุ่น เพราะความรักคือยาถอนความไม่คู่ควร สี่. สังเกตเสียงในหัว แล้วจำไว้ว่าเสียงนั้นไม่ใช่ตัวคุณ คุณคือผู้รู้ ผู้ดู ผู้ตระหนักรู้ ห้า. ลงมือทำได้ แต่ทำแบบเบา ทำแบบโฟลว์ทำแบบไม่พิสูจน์ ทำแบบไว้วางใจ และสุดท้าย ประโยคเตือนใจสำคัญของวันนี้ ยิ่งไร้แรงฝืนมากเท่าไหร่ ยิ่งดึงดูดได้มากเท่านั้น ช่วงยืนยันพลังใจสำหรับผู้ฟัง คุณสามารถอ่านช้าๆ เว้นวรรคระหว่างประโยคได้ ฉันคือผู้สร้างชีวิตของฉัน ฉันกำลังสร้างชีวิตที่ดีขึ้นทุกวัน ฉันเลือกโฟกัสสิ่งที่ต้องการ ฉันปล่อยสิ่งที่ไม่ต้องการออกไป ฉันขอบคุณสิ่งดีที่มีอยู่ในชีวิต ฉันเปิดรับสิ่งดีที่กำลังมา ฉันคู่ควรกับความรัก ความสำเร็จ และความมั่งคั่ง ฉันอนุญาตให้ชีวิตไหลลื่นอย่างเป็นธรรมชาติ ฉันทำในสิ่งที่ควรทำด้วยใจที่เบา ฉันเชื่อมั่นในจังหวะเวลาที่เหมาะสมของชีวิต ฉันตระหนักรู้และกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ฉันสงบ ฉันมั่นคง ฉันปลอดภัย ฉันรักตัวเองและให้อภัยตัวเอง ฉันปล่อยความกังวลและเลือกความสบายใจ ฉันเปิดทางให้ปาฏิหาริย์เข้ามาในชีวิต